อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอนุชาซื้อขายรถหรูนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับผม Mercedes-Benz C สอง สอง ศูนย์ D AMG Dynamic ครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ คันนี้เป็นดีเซลล้วนแล้วก็เลขไมล์นี่น้อยมากครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลครับผม ขวัญใจมหาชนฮะ ขาวเบาะแดงครับ มือเดียวครับผมคันนี้ รถสวยครับ การันตีครับรถสวย ท่านใดสนใจนะครับ รีบเลยนะครับ สภาพไร้ที่ติครับ ราคาตั้งขายที่ สองล้าน สามแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นครับผม
คันนี้เครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับ เป็น ดีเซล Common Rail นะครับ Turbocharger ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ คันนี้ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับผม เป็นรถรุ่นยอดนิยมนะครับ อันนี้เป็น Keyless Go นะฮะ สี่บานนะครับ ภายในค่อนข้างสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ยังไม่ได้ล้างเช่นเคย ผมมารีวิวแล้ว เลขไมล์น้อยสุดครับในตลาดนะ ตอนนี้นะฮะ ถ้าเป็นขาวเบาะแดงนะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สองแสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็ผ่อนอยู่ที่ หกสิบ งวดนะ อยู่ที่ สี่หมื่น โดยประมาณนะครับ งวดก็จะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน นะครับ ไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน ครับ บวกแวตแล้วก็เฉียดๆประมาณนั้นครับผม คันนี้ได้ท้ายไฟฟ้านะครับ ท่านใดสนใจจริงๆ โอนจองได้เลยนะครับผม คันนี้รถสวยครับผม การันตีครับ
ผมอนุชาซื้อขายรถหรูยินดีรับตัวแทนนะครับผม ตัวแทนทุกท่านมีลูกค้านำเสนอได้เลยนะครับคันนี้นะครับ มีค่าแนะนำทุกคันครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจมาโดยตลอดนะครับ ผมอนุชาซื้อขายรถหรูยินดีให้บริการครับผม โทร ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง แปด ห้า แปด แปด ห้า ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง แปด ห้า แปด แปด ห้า วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ